มาคนเดียวหรือเปล่า
คุณตาคะ
มาหลบหน่อยอย่าขยับ
ลมเหรอเนี่ย
ผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศฮ่องกง มาเก๊า ไต้หวัน
ฉันได้กระเป๋าแล้วนายถึงไหนแล้วเนี่ย
พี่ ผมยังเป็นน้องรักของพี่อยู่หรือเปล่า
นายมีเวลาแก้ตัวหนึ่งนาทีนะ
คือว่ามีงานสัมมนาเครื่องมือแพทย์นะลูกพี่ผมเขาไม่ยอมไปให้ผมไปแทนผมไปรับพี่ไม่ได้แล้ว
จงเจินฉันจะสายแล้วนะ
พี่ใจเย็นก่อนนะ ถึงผมจะไปรับพี่ไม่ได้แต่ผมก็ไปขอร้องให้ลูกพี่ผมไปรับพี่แทนแล้ว
ลูกพี่นาย คนที่นายบอกว่าเป็นนักเชือดมืออาชีพนั่นเหรอใช่ไหมะ
ใช่แต่ว่าเขาโหดแค่กับผมกับคนแปลกหน้าเขาสุภาพบุรุษมากเลยพี่ครับ เรื่องนี้ป้าผมรู้หรือเปล่า
ทายสิ
เออไม่ต้องห่วงนะผมจะรักษาความลับอย่างเคร่งครัด ไม่ให้ข่าวรั่วเด็ดขาด ผมซื่อสัตย์กับพี่ที่สุดแล้ว
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วจริงด้วยจะติดต่อเขายังไงเนี่ย
พี่ออกไปก็รู้เองผมทำให้พี่เป็นคนที่เด่นที่สุดในฝูงชนเลยล่ะ
หืม ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับพี่สาวกลับบ้านอย่างสมเกียรติ จงเจิน โอ้ คุณตา
อ้าว
คุณ
อ้าว
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ตาคะ
อะไร
คุณตา
คนแก่เขาเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ยังเดินดีอยู่นี่นะ
คุณตา
เมื่อกี้ยังดีอยู่เลยนี่นา
ดีอยู่เลยอะ
เป็นแบบนี้ล่ะเนี่ย
มามาคนเดียวหรือเปล่า
คุณตาคะ
มาหลบหน่อยอย่าขยับ
ลมเหรอเนี่ย
เรียกรถพยาบาล
อ๋อค่ะ แผนกฉุกเฉินใช่ไหมคะ
ขยับตัวได้ไหมครับ
ที่สนามบินอินเป่าค่ะ
คุณตา
มีคุณตาคนหนึ่งอายุประมาณเจ็ดสิบกว่าจู่ๆก็ล้มลงไปนะคะ
คุณตา นี่กี่นิ้วครับ
ไม่เห็นญาติค่ะ ขยับตัวไม่ได้ อาการอื่นๆก็
สติเลือนลางพูดไม่ชัด อาเจียนพุ่ง เป็นอัมพาตสองซี่ สูญเสียการมองเห็นเฉียบพลันสงสัยว่าเส้นเลือดในสมองแตก
คุณเป็นหมอเหรอคะ
มีกระดาษไหม
มีค่ะ
มาช่วยผมประคอง ค้างท่านี้ไว้ ระวังอุดตันหลอดลม อัตราการเต้นหัวใจหนึ่งร้อยสิบครั้งต่อนาที เวลาที่หมดสติ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที
ขอทางหน่อยค่ะ ขอทางหน่อย หลบหน่อยค่ะ
เส้นเลือดในสมองแตกรีบส่งโรงพยาบาล
ค่อยๆนะค่อยๆนะ ระวังหัวด้วย ระวังระวัง
เป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย วูบไปเลยเนี่ย ตกใจหมดเลย
คนที่เป็นมืออาชีพเนี่ยดูดีจริงๆ
เอาช่วยกันอึ๊บ
อ่ะมามาระวังนะระวังระวัง ระวังด้วย ขาเข้า ประตูเจ็ด
วันนี้ผมหยุดครับอย่าเรียกตัวผม
มีผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองคนไม่พอ
สนามบินส่งไปเหรอ
ฮะ รู้ได้ยังไง
จะไปเดี๋ยวนี้ครับ
ขาเข้า ประตูเจ็ด
นับถอยหลังเวลารายงานตัวเข้าฝึกงานหนึ่งชั่วโมงจะสายแล้ว เฮ้ย
ชนแก้ว
ชนแก้ว สวยมากเลย
เฮ้ยจริงด้วย นี่ ให้เธอ
อะไรเนี่ย
คริสตัลสีชมพูให้เธอขอความรักฉันก็มี
ฉันกลับมาทำงานไม่ได้มาหาแฟนนะ
ไม่ได้ขัดกับงานของเธอสักหน่อย มีคนคอยเอาใจอย่าดีออก ดูฉันสิ ได้ของขวัญนนะได้ดอกไม้มีคนบอกฝันดีทุกวัน
ฉันอยากได้คนที่เข้าใจฉัน มีค่าพอให้ฉันชอบมากกว่าเนี่ยฉันไม่อยากคบกับใครง่ายๆหรอก
ล้ำลึกขนาดนี้เลย มีความรักแค่ใจเต้นก็พอ เธอไม่เคยใจเต้นเลยเหรอ เคยเจอคนที่แบบว่าเห็นแล้วจำได้ไม่ลืมไหม เธอลังเลแล้ว ใครอะหล่อหรือเปล่าทำงานอะไรพามาที่ร้านฉันสิ
แค่คนที่ผ่านมาเนี่ย
คนที่ผ่านมาเหรอ
บางที คงไม่ได้เจอกันอีกแล้ว
หลงเอ๋อ หิวไหม
หิว ไป
ไป
กินยังไม่ทันอิ่มก็ออกมาเดินเล่นแล้ว หิวละสิ มานี่ รออยู่นี่นะ นิ่ง ๆ นะ
นี่น่ะเหรออาหารมื้อใหญ่อะ
โอ้ยโอ้ย
อ้า
โอ้ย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 
อ้า หมามาจากไหนเนี่ย
เป็นอะไรไหมโดนลวกไหม
แกจะทำอะไร ช่วยหลีกไปหน่อยนะ
หมาดีไม่ขวางทางฉันขอสั่งแกหลบไปเดี๋ยวนี้
ล่างๆนั่งลง ขอโทษนะครับ ที่ทำให้ตกใจมันคิดว่ากำลังเรียกมัน
หน้าแบบนี้สเปคฉันเลยอะ
นี่เป็นความผิดของผม ผมชดใช้ให้ครับ
เออไม่ต้องค่ะ
ได้เลยค่ะ
ทำอะไรเนี่ย เงินไม่กี่หยวนให้เขาใช้อีก
ฉันไม่ได้ให้เขาจ่ายเงินคู่ฟ้าประทานโอกาสนี้ปล่อยไปไม่ได้มือถือ
ของฉันเหรอ
ไม่งั้นล่ะ ถ้าฉันไม่มีแฟนนะฉันลุยเองละไม่ให้เธอหรอก ไม่ต้องขอบคุณ
เฮ้ย เจ้าเฉิงเฉิง เจ้าเฉิงเฉิงทำอะไรเนี่ย
เอามา เอามานะ เอ่อทั้งหมด แปดจุดสอง หยวนค่ะจ่าย WeChat add friend เลย
ไม่ต้องครับ ผมมีเงินสดนะ
ยังมีคนพกเงินสดอีกเหรอ คือว่ามีทศนิยมด้วยอ่ะจะจะจะทอนยังไงคะ
พอดีครับ ไม่ต้องทอน
อ่า อ่า
ล่างๆ ไปกัน
ไม่สิ วันนี้ฉันแต่งหน้าไม่โอเคเหรอเป็นครั้งแรกที่ฉันถูกปฏิเสธเลย
เอานะเอานะไปกันเถอะ
ฉันเก็บอันนี้ก่อนเธอขึ้นรถเลย ฉันเอาไปทิ้งแล้วนะ